โอเค ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ไปแล้ว
Deathmatch.
มา วู
Warm up.
วู้ฮู้สวยจริงอ่ะ ต้องเล่าก่อนนะครับว่าปกติผมเป็นคนเล่นเกมสาย เอฟ พี เอส ชอบเติม skin ปืนอย่างหนัก ไม่ว่าจะ skin ไหนผมก็จัดเต็มมารีวิวให้คนดูมาหลายปี จนช่วงหลังเนี่ยผมเริ่มมาลองหาเกมใหม่ๆเล่น ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับชื่อว่าน้องอาร์ตเขาเนี่ยเป็นสาวกเกมแนวกาชานะครับก็เลยแนะนำเกมนี้มาให้ผมนะเขาบอกว่าเกมนี้เนื้อเรื่องดี gameplay สนุก ตัวละครก็สวยใช้ได้ เล่นชิลได้ไม่เครียดเหมือนลง rank แถมยังเล่นฟรีอีกว่างผมก็เลยลองโหลดมา หยิบจอยมาเอนหลัง นั่งเล่นเกมสบายๆสักครั้งดู ปรากฏว่าเกมมันก็ใช้ได้เว้ยเฮ้ย แรกๆก็โอ้โห combo สนุกดีนะ เล่นไปเล่นมาลอง agent ตัวใหม่ๆ ชักเริ่มว้าว มันแรงมันเก่งขึ้นนี่ up level up skill แล้วมันแรงมันเก่งขึ้นเว้ย นี่สินะเสน่ห์ของเกมแบบนี้ ตอนนี้ก็เล่นมาประมาณ หนึ่ง เดือนแล้ว เกมที่ผมพูดนั่นก็คือเกม Zenless Zone Zero หรือ ซี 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 นั่นเองครับ เรื่องราวของเกมนี้ก็มีอยู่ว่าโลกนี้ได้ถูกทำลายด้วยภัยพิบัติที่เรียกว่า Hollow เป็นมิติพิเศษที่เกิดขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทั้งเมืองและผู้คนถูกดูดเข้าไปอยู่ในนั้น และเปลี่ยนพวกนั้นให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เรียกว่า Ethereal ดูดไปหมดเลยนะครับจนเหลืออยู่เมืองสุดท้ายชื่อว่าเมืองนิวเอริดู เมืองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งหลบภัยสุดท้ายของมนุษย์ ผู้เล่นของเราเนี่ยก็จะได้รับบทเป็น Proxy เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจและนำทางใน Hollow มีหน้าที่ในการรับงานจากกลุ่มต่างๆในเมือง เพื่อเข้าไปใน Hollow เพื่อค้นหาของมีค่าหรือปฏิบัติภารกิจพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนที่ติดอยู่กอบกู้ข้อมูล หรือกำจัด Ethereal ที่อันตราย คือหลักๆ เวลาเราต่อสู้เนี่ยเราก็จะรับบทเป็นกลุ่มเหล่านั้นแหละนะครับที่เข้าไปต่อสู้เนี่ยฮะพระเอกก็จะเหมือนอารมณ์ว่าคอยคุมอยู่ด้านนอกนั่นเองนะ และเนื้อเรื่องตอนนี้ก็มาถึงเวอร์ชั่น สองจุดสอง แล้วคลื่นใต้น้ำของข้ามมหาสมุทรบัดนี้ได้กลายเป็นคลื่นยักษ์ที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้ว มีแผนการลับของลัทธิบูชา Hollow ค่อยๆเปิดเผยออกมา กองกำลังแต่ละฝ่ายต่างคานอำนาจกันอยู่ในมุมมืด เราจึงต้องการกองกำลังที่ไว้ใจได้เพื่อมาช่วยแก้ไขสถานการณ์อย่างเร่งด่วน และ Obol Squad ก็เป็นกุญแจสำคัญของการแก้ไขวิกฤตนี้ และ agent ใหม่ประจำอัปเดตนี้ก็คือน้อง Seed ชับปั๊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 บจู เกมกาชาที่มีตัวใหม่มาแบบนี้เราก็ต้องมาเปิดกัน เราเราอะไรโลไว้นะ ที่เราบอกอะ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะโลโลอะไรนะ
เอ่อแผ่นฟิล์มก็เป็นการดองไว้เฉยๆก็คือดองเพื่อมากดน้องเลย นะ
อ๋อซีด
ใช่
อ่ะเราดูเอาเอาเอาตามสูตรเราเลยเอาเอาสูตรเราอะพี่พี่ไม่มีสูตรเพราะพี่เพราะพี่เพิ่งมาเล่นได้เดือนเดียว
แต่ สุด เนี่ยออกแล้วเนี่ยข้างบนหมุนทองทองเนี่ยเนี่ยแล้วแบบนี้ออก
เฮ้ย เอสหนึ่ง
ออกเอสเดียวเฮ้ยไม่หลุด rate
เฮ้ย ได้เลยเหรอ
เฮ้ยไม่หลุด rate ครับ
เฮ้ย
ได้แล้วครับ
เออเอ้ยไปลองเลยอย่างเงี้ยเออพี่ชอบระบบเกมนี้อย่างหนึ่งนะคือเราไม่มี item ไหนอะเราไปจิ้ม item นั้นแล้วก็ warp ไปเลยอะ
ใช่ครับมันดีกว่าเรา
โคตรโคตรดีนะ
เตรียมของอัพไว้เวลหกสิบเรียบร้อยแล้วครับ
เช
ไม่ต้องห่วงแต่สิ่งแรกสุดที่เราควรทำก็คืออัพ skill เนี่ยถึง F เลยเพราะมันจะเป็นตัวช่วยทำให้ damage แรงขึ้นมากๆประมาณนี้ครับ
อ๋อก็คือถ้าไม่มีก็ต้องไปหาของมาอัพให้มันเต็ม
โอเคมาถึง Seed แล้ว
เฮ้ยเอาว่ะ
คือตัวละคร Seed เป็นตัวที่ทำเรนหมูได้ดีด้วย
โอ้ เฮ้ยมันเรียกหุ่นยนต์มาเหรอ
ใช่ครับมาเรื่องหุ่นยนต์ แต่แบบนี้พี่
โอ้โห มีอะไรอยากแนะแนะนำมือใหม่ไหมมือใหม่แบบเพิ่งเข้าไปเล่นน่ะแบบทริคอะไรเด็ดๆที่ทำให้ตัวเก่งไวๆอัพอะไรก่อนอะไรเงี้ย
ว่าว่าไงพี่ กดตัวละครซีกเลยก็ได้เพราะ
<laughs>
นางเป็นตัวโจมตีรุนแรงคือมันสามารถผ่านคอนคอนเทนต์ต้นเกมได้เลย
อ๋อ
เพิ่งหัดเล่นมันไม่ค่อยมีตัวละครมีตัวฟรีเล่นได้ครับบิลลี่เลยเล่นกับนางได้
อ่าตามที่อาร์ตบอกครับคนป้ายยาของผมผมก็เลยมาลองกดบิลลี่เอ้ยน้องซีดดู เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ได้เฉยเฮ้ยถ่ายโชว์อาร์ตก่อนอู้ ตัวปั้นไอดีว่ะน้องโอ้ได้เฉยไม่ได้เติมสักบาท <laughs> เฮ้ยดีใจว่ะ เธอเขาได้ตัวใหม่เฉยเลย <laughs> นี่อย่างน่ารักอ่ะเก่งชิบหายเล่าประวัติน้องซีดกันหน่อยซีดนะครับเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าและสายโจมตีรุนแรงเชี่ยวชาญด้านการขับหุ่นยนต์เป็นเด็กกำพร้าที่ซีดซีเนียเก็บมาจากฮอลโลซีโร่ก็คือโดนหุ่นยนต์เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนั่นเองแล้วก็มาถูกดูแลด้วยหัวหน้ามากัสหลังจากซีดซีเนียหลับไปเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนี่ยลองไปเล่นเนื้อเรื่องกันดูได้นะครับไปติดตามเนื้อเรื่องกันได้ที่กิจกรรมอีเวนต์อันนี้เลย
I kept my promise, you know. Even Captain Magus and Doctor Veronica said I did a good job.
แล้วก็มีสุดยอดคู่หูแบงบูเมอร์คิวรีมาให้เราเปิดด้วยนะครับผมก็เลยลองเปิดทุกคนแล้วก็ได้อีก เฮ้ย ได้อีกแล้ว เอาดีดี เอ็กเล็กโทโบ <laughs> เย้ ผมได้อีกแล้วได้อีกแล้วเฮ้ยดีจัง เมอร์คิวรี่เมอร์คิวรี่ได้อีกแล้ว เย้ ถ้าใครอยากได้เพิ่มอีกเนี่ยก็สามารถมาเล่นกิจกรรมแบงบูผู้กล้าแห่งกองกำลังป้องกันมินิเกมง่ายๆครับแนวแบงบู Tower Defense ที่เราจะจับตัวละครแบงบูต่างๆเนี่ยที่มีความสามารถพิเศษต่างกันไปวางป้องกันไม่ให้เหล่าอีเทอเรียลเนี่ยวิ่งเข้าฐานได้เล่นสนุกเล่นอย่างเพลินเลยนะโหมดนี้เล่นแค่แป๊บเดียวก็ได้แบงบูเอ็กคาลิบูมาครอบครองแล้วครับอย่างน่ารักเลยส่วน W Engine เนี่ยผมอยากได้เท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีนะครับกดเป็นหลายรอบจนแต้มฟรีผมหมดแล้วนะถ้าได้มาเนี่ยพลังโจมตีของน้องซีดเนี่ยก็จะโคตรแรงเลยนะครับ
Give 'em a full salvo, Seed Senior!
Are you okay? Everyone's really worried about you.
นี่ก็คือเหล่าตัวละครบ้านๆที่ผมเล่นนะครับ ก็มีน้อง Seed นะ มีนิโค แล้วก็มีบิลลี่นะทุกคน ถ้าใครอยากแนะนำอะไรก็แนะนำได้นะครับ ก็คือแบบเพิ่งมาเล่นจริงๆเลย เพราะปกติเนี่ยผมจะแนะนำแต่คนดูนะ แต่รอบนี้เนี่ยผมมือใหม่จริงๆนะครับผม เอออาจจะยังไม่ค่อยเซียนในเกมนี้มากนะ มีเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
Captain, don't you want me to become stronger? Leave it to me. It'll be okay. Yeah. Behave now. Sorry, guess I couldn't control my strength. Treat him bad.
พี่เห็นหลอดสีไหมหลอดสีฟ้าๆอะพี่
อ๋อ หลอดสีฟ้าๆตรงไหน อ๋อ เห็นแล้วข้างบน มุมซ้ายบน
ใช่
มันทำอะไรได้
คือถ้าคือเราต้องกดกด skill ซีก่อนก็คือหลอดสีไอสีปกติกดค้างนะถ้ามันขึ้นนะพี่อันนี้ยังไม่ขึ้นสีทองเดี๋ยวแป๊บนึงกดให้มันขึ้นสีทองก่อนอันนี้ขึ้นสีทองแล้วใช่ไหมพี่
อืม อ่า ขึ้นแล้ว
ถ้ามันขึ้นสีทองแล้วพี่กดคลิกค้างเลยคลิกซ้ายค้างอะเนี่ยมันจะเป็นการ
อ๋อ มันจะชาร์จได้
กระโดดโจมตีแค่นี้ก็แรงแค่นี้ก็แรงแล้วอะพี่มาเนี้ย
อ๋อ โหแรงจริง แรงจริง ชอบ ชอบอะไรในเกมนี้
ชอบอะไรในเกมนี้
เออ
การดีการดีไซน์
สวยจริง
ใช่ผมชอบการดีไซน์ตัวละคร
เออ
ก็นึกเหมือนอ่านเหมือนอ่านนิยายอะพี่ว่าว่าอ่านเป็นชั่วโมงอะนั่งอ่านชั่วโมงจนตาถลือกอะไอ้แบบตาถลนนะ
อ๋อ <chuckles> <laughs> เออ แต่แต่เรา
กว่าจะกว่าจะกว่าจะจับใจความในเรื่องได้อะ
แต่เราสายนี้อยู่แล้ว เราก็ชอบใช่ไหม
ใช่ผมสายเล่นเกมพวกโฮโยนั่งอ่านในเรื่องจนตาถลนแบบพี่จ๋าเมื่อไหร่จะจบวะนั้นนะในเรื่องดีภาพดีผม enjoy นะตอนผมอ่านในเรื่องน้ำเยอะนิดนึงแต่ก็เข้าใจแหละ
<laughs> อืม อ่ะ
ว่ามันต้องอธิบายโอเค
แล้วตัวละครที่เราชอบสุดตัวไหน
ชอบสุดๆเลยแล้วเล่นตลอดใช่ไหม
อืม
บิจีบีครับบอกเลยที่สุดแล้ว
เฮ้ย เออ เท่จริงเลยเนี่ยเป็นสาวคนเนี้ย
Victory, the only option. Weakling.
ถ้าให้ถ้าให้อันดับสามแล้วตอนนี้น่าจะให้น้องซีกชอบดีไซน์มาก
เฮ้ย น้อง Seed เพิ่งมานี่เป็นอันดับสามเลยเหรอ
ใช่ผมผมชอบดีไซน์นะผมพูดตามตรงผมชอบดีไซน์ชอบดีไซน์แบบการเล่นมาก
เออ ส่วนตัวละครที่ผมชอบก็มีเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของผมตอนนี้เพิ่งได้เจอเธอคนนี้ครับผม ผมชอบอาจารย์ครับผม อาจารย์ ไม่ได้ครับทุกคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออคือว่าอาจารย์ผมต้องตัดใจจากอาจารย์แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีน้อง Seed แล้ว นี่สกูตเตอร์เธอช่างซิ่งดีจริงๆ <laughs> อืมไปแอลไปแอลดูวิวหน่อย โอ้ สวยงามจังเลย ฮอลโล อืม น้องซีก็น่ารัก กลับบ้านนอนดีกว่า เออเข้านอนครับ ชอบจริงเลยเกมนี้ มีให้พักผ่อนตลอด ใส่ใจเรื่องการนอนหลับดีจริงๆ และนี่ก็คือเรื่องเล่าของผมนะครับ ที่ได้มาเล่นเกมนี้นะ แล้วบอกเลยว่าเป็นคนที่โชคดีจริงๆ เปิดมาก็ได้น้องซีดเลย ถ้าใครอยากลองดวงดีแบบผมนะครับ ก็มาโหลดกันได้นะครับสำหรับเกม Zenless Zone Zero เกมเขาเล่นได้ทั้งใน พี เอส ไฟว์ พี เอส โฟร์ iOS Android โอ้โห ในมือถือเล่นได้หมดเลยนะครับ พี ซี Xbox อ่ะโหลดมาแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดของผมด้วยจะได้มีไอเทมเอาไปเปิดตัวน้องซีด เห็นไอภาพตัวอย่างนี้ไหมขนาดแบบเกมที่ไม่ใช่เกมหลักเกมรองมินิเกมอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาเป็นกิจกรรมมาให้เล่นเนี่ยผมยังเล่นเพลินเลยครับ บอกเลยเกมเขาดีจริงๆ อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับเผื่อจะได้ทำคลิปเกมนี้ต่ออีกนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายครับ